สวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุพลครับผม วันนี้แจกสูตร ข้าวหมากลูกเกดนะครับ สูตรแรกสูตรเดียวในโลกอีกแล้วครับท่านทำข้าวหมากยังไงให้โลกจดจำครับผม อีกแล้วครับผมพูด ลูกเกดครับ เม็ดเป็นเม็ดครับพี่น้อง จดใจครับ หวานแสบดีครับ ดูลูกเกดครับเป็นลูกเป็นลูก ครับ ทำข้าวหมากไงให้เราจดจดจดจำนะครับ ต้องทำข้าวหมาก ลูกเกดนะครับผมจะแจกสูตรนี้เป็นสูตรแรกสูตรเดียวในโลกนะครับผม ครับ ถ้าพูดถึง ลูกเกดนะครับต้องพูดถึงความหวานนะครับ ความหวานก็คิดถึงหนุ่มสาวที่แต่งงานกันใหม่หรือจีบกันใหม่ๆแบบข้าวใหม่ปลามันนะครับ ความรักเป็นเรื่องของหัวใจ จะเก่าจะไปไงก็รัก ความรักเป็นเรื่อง แฟร์ๆถึงจะแก่ ถึงเธอจะแก่ เขาก็รักของเขาอ่ะคุณแล้ว คนอื่นนะครับ ผมอาจจะแบบเริ่มต้นแบบ โปรโมชั่นนะครับ ดีตอนแรกๆนะครับ แล้วก็จะเลี้ยวตอนหลังๆนะฮะ ของยังไม่อยากได้อะไร ยังไม่อยากได้กระเป๋าอะไรยังไม่ได้ หาให้มาก่อนแล้วนะครับ ผม บอกคือผมครับ ผมเพิ่มเริ่มต้นซวยในตอนแรกๆหลังๆผมก็ซวยอย่างนั้นครับผม ผมเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ครับผม ตอนจีบกันใหม่ ๆ ก็คิดว่ามันมีอำนาจแล้ว เขายังไม่สั่งอะไรเลยเราเอาของให้เขาแล้ว พอเป็นแฟนกันเท่านั้นครับ โอ้โห แม่เจ้า พระเจ้าจอดครับ เป็นมหาอำนาจขึ้นทันที ครับพี่น้อง ผู้ชายเฮาเลยครับ เป็นสาวทางเป็นช้างเท้าหน้านะครับ ผม อย่าให้เมียได้มาฮือน้ำเฮาครับ อย่าให้แฟนมาฮือกับเราครับ ผม ในบ้านเราต้องคุมครับ ผม เราพูดได้คำเดียวเท่านั้นในบ้านเรา เราพูดคำเดียวเท่านั้น พูดคำว่าครับ นอกนั้นเขาบอกเบิดครับพี่น้อง ครับผม พี่น้องเหมือนแขนขา สามีภรรยาเหมือนเสื้อผ้า เปลี่ยนได้นะครับ สามีภรรยาเนี่ยเปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนได้แต่ว่าเตรียมตัวตายนะครับ ครับผม อ่าเขาว่านะครับ ผู้หญิงทำกับข้าว สำหรับผมนะครับ ผู้หญิงนี่เฮ็ดกับข้าวนี่มีเสน่ห์ครับผม อ่าขนาดผู้หญิงทำข้าวแล้วยังมีเสน่ห์ แล้วถ้าผู้ชายทำกับข้าวจะมีเสน่ห์ขนาดไหนวาซาน ครับผม ครับผมมื้อนี้ ผู้ชายคนนี้จะพาทุกท่านไป ทำข้าวหมากนะฮะ เป็นข้าวหมากลูกเกดครับผมไปลงมือทำข้าวหมากลูกเกดกันเลยครับ
นางคนงามก็บ่มองกัน ตัวอ้ายนี่เป็นผู้บ่าวกรรมกร อินลาวคนงามบ่อ่อนสอนต้นทุนชีวิตของอ้ายมันบั่นทอนทำงานหาเงินไปวันวันวันแรกของอาทิตย์คือวันจันทร์น้องนางคนงามก็บ่มองกัน ความฝันของอ้ายมันสลาย แต่ก็บ่ฮู้เพราะเหตุใด หรือเป็นเพราะนางบ่มีใจเอฐานะของอ้ายนั้นมัน จนน้องนางแก้มแดงเลยบ่สนอ้ายเป็นคนธรรมดาบ่มียศถาหรือศักดาบ่มีเวทมนต์หรือคาถา คบกันด้วยใจยังไงมันก็นานก็คงมาจะไปเจ้าคงลืมละบันวานเวลาทบไปเจ้าก็พร้อมที่จะปิดเวลาต่อจากนี้ไอ้ก็คงบ่มีสิทธิ์ตัวไอ้คนนี้มันก็คงได้แต่คิดคิดฮอดเจ้าฝันละเมออยู่ทุกวันและยังนั่งคอยเบิ่งพระจันทร์เอ ไอ้แนมเห็นเจ้าในอวกาศก็ย้อนคิดฮอดขนาดสีห้องหัวใจไอ้นี่สิขาดก็เพอเจ้านั้นต้องจากทุกเรื่องราวไอ้ยังจำทุกถ้อยคำและว่า